ชีวิตแม่บ้านมันก็อย่างนี้เนี่ย กลับมาได้ก็ไม่มีใครเห็นใจหรอก บางคนก็จ้องจะด่า พวกบ้านก็จ้องจะกัด พี่ก็เหนื่อยผมจะพูดยังไง สายยานเอ้ย ขาก็ปวดหัวเข่าก็ เขาเรียกอะไรอะ ข้างซ้ายโก้งไปข้างนึง ข้างขวานี่ก็จะกระบวมขึ้นมาไม่รู้สาเหตุ ต้องขยเยกขยเยกทำกิน เดี๋ยวคลิปต่อไปจะถ่ายพี่น้องดูเด้อ มันเป็นยังไง บวมนี่ก็จะเดินบ่ไหวละ เป็นไปได้อยากไปบ้านกกอกนู่น เอ้ยบอแล้ว บ้านนู้นน่ะ วังเยี่ยมบอ วังเยี่ยมก็ที่ลุงไปซื้อที่ใหม่ด้วย อยากไปจัง ถูกหวยงวดนี้คือจะไปแท้ แค่นี้ก่อนเด้อ